สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเช้านะครับ หุ้นไทยเช้าของวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับหุ้นไทยนะครับ ก็จะมีให้ชม วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ วันละสี่คลิปสี่รอบนะครับ รอบเช้า รอบเที่ยง รอบบ่าย รอบเย็นนะครับ อันนี้ก็เป็นรอบเช้านะครับ สิบโมงเช้านะครับ ของทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ ทุกๆวันทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับ ทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ เงินทองไหลมาเทมานะครับ ร่ำร่ำรวยๆนะ ที่สำคัญก็คือมีเงินแล้วก็ขอให้สุขภาพดีด้วยนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ถ้าสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอให้มีเงินเยอะๆด้วยนะครับ อืม จะได้มีความสุขเยอะๆนานๆ ทำบุญทำทานนะครับ ให้โอกาสคนยากไร้หรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าแนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ วันนี้มีเลขอะไรบ้างที่จะมาแทนคำขอบคุณนะครับ ให้ทุกๆท่านนะครับ ประมาณนี้นะ รอบเช้านะครับ รอบเช้าหุ้นไทยเช้าแปดเก้าศูนย์นะครับ เลข เลขอันนี้บนล่างนะแปดเก้าศูนย์นี่บนล่างนะครับแปดเก้าศูนย์นะครับ เน้นที่เก้านะ เก้าอะไรคราวนี้ เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่นะครับ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าสองสองเก้าเก้าสามสามเก้าเก้าสี่สี่เก้านะครับ ส่วนแปดก็เหมือนกันนะครับหนึ่งแปดแปดหนึ่งสองแปดแปดสองสามแปดแปดสามสี่แปดแปดสี่นะครับ ตัวรองคือศูนย์นะ รองคือศูนย์นะครับศูนย์อะไร ศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์สองนะครับศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่เหมือนกันนะครับ เด่นบนนะเด่นบนล้วนๆนะครับเด่นบนล้วนๆนะ เด่นบน เด่นบน เลขอะไรบ้าง สองสามสี่ห้าหกนะครับ สองสามสี่ห้าหกนะครับขอเลือกที่สองสามสี่ห้านะครับเอา สองสามสี่ห้าหกขอเลือกที่ สองสามสี่ห้านะครับ บนนะอ่าบนนะครับประมาณนี้นะ ถ้าจะรูดบนล่างก็รูดแปดกับเก้านะครับแปดกับเก้ากับศูนย์นะครับแต่อย่ารูดทั้งหมดนะสามตัวนะเป็นหกตัวบนล่างขาดทุนนะครับ ถ้าให้เลือกเอาเนี่ยสามตัวเนี่ย จะเลือกแปดกับเก้าก็ได้ประมาณนี้ส่วนอันนี้คือเลขบนล้วนๆนะครับคิดว่าน่าจะมาบนนะ คิดคำนวณตามสูตรว่างั้นเถอะนะ สองสามสี่ห้าเนี่ยน่าจะมาบนหรือไม่งั้นมันอาจจะจับคู่กันกับอันนี้ก็ได้นี่แปดเก้าศูนย์เนี่ย สองแปดสองเก้าสองศูนย์สามแปดสามเก้าสามศูนย์สี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์ห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์อะไรแบบนี้นะครับก็พิจารณาดูนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับเพื่อบันเทิงเป็นหลักนะ สำหรับหุ้นไทยเช้านะครับก็ขอขอบพระคุณมากนะครับพบกันใหม่อีกทีหุ้นไทยเย็นเอ้ยไม่ใช่หุ้นไทยเที่ยง <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ สิไปแรงเลยเนาะอ่าประมาณนี้ <laughs> ครับสวัสดีครับ